สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ผมกลับมาแล้วนะครับ ผมกลับมาแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวยามดึกกันอีกเช่นเคยนะครับที่จะมาพบกับทุกคนทุกวันเสาร์เวลา2 ทุ่มเป็นต้นไปแต่บางครั้งเราก็ลงผิดเวลานะแบบลงวันไหนก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมเอาเป็นว่านะครับในวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมารีวิวเป็นของใหม่กันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือสิ่งนี้นี่เองนะนี่นะครับเป็นตัวเลที่มีการร่วมมือกับ KFC นะครับเป็นรสวิงแซบอ่ะวันนี้เราจะมารีวิวตัววิงแซบนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะมันมี2รสนะสำหรับตัวเลนะครับมีตัววิงแซบกับ ตัวไก่กรอบสูตรผู้พันแต่ไก่กรอบสูตรผู้พันเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าวันนี้ผมจะถ่ายทั้งหมด2คลิปนะคลิปแรกจะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับคือผมได้ไป KFC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่นะครับเพื่อจะเอามาทำการรีวิวนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับตัว เลวิงแซบอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารสชาติของมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขอลองชิมวิงแซบของจริงก่อนดีกว่า ว่ารสชาตินะครับเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ <laughs> เอาจริงนะครับผมหิว <laughs> ขอชิมหน่อยนะหิวนะครับเพิ่งขี่รถกลับมาเลย วิงแซบก็เป็นวิงแซบนะครับแบบเผ็ดจัดจ้าน ผมว่าผมกินจริงจังมากๆเลยนะเนี่ยมาครับผมมาลองชิมตัวเลกันเลยดีกว่านะกลิ่นนี่ก็เป็นแบบมันฝรั่งทอดนะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีความเปรี้ยวที่โดดออกมานะครับ มันเปรี้ยวจี๊ดแหละ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเทียบกับวิงแซบนะครับ ตัววิงแซบแบบมันจะมีความเปรี้ยวนำเหมือนกันครับแล้วมันจะมีความแบบเค็มๆมาตัดเล็กน้อยอ่ะ แต่ส่วนเจ้าตัวเนี้ย มันจะมีแต่ความเปรี้ยวนะครับที่โดดขึ้นมา ตัวรสชาติรวมๆมันอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะเหมือน รสแบบต้มยำอ่ะรสต้มยำอะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันเหมือนวิงแซบหรือเปล่านะครับมัน แทบจะไม่เหมือนเลยนะแต่มันจะมีความเปรี้ยวที่โดดมาคล้ายๆกันนะครับ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมกินแบบจริงจังมากๆเลยนะ โอเคครับผมมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวเลตัวนี้นะครับเป็นตัวรสวิงแซบอ่ะโดยความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับผมรู้สึกว่ารสชาติอ่ะมันก็ ไม่ค่อยเหมือนกับตัววิงแซบเท่าไหร่นะ แต่สิ่งที่มันคล้ายกันนั่นก็คือความเปรี้ยวที่โดดขึ้นมานะครับมีความเปรี้ยวมีความเผ็ดนะครับเจ้าตัวนี้ มันจะมีรสชาติคล้ายๆกับตัว ต้มยำอ่ะที่มันจะบีบมะนาวเข้าไปแบบเยอะๆเลยนะครับทำให้ความเปรี้ยวมันโดดขึ้นมาแล้วมีความเผ็ดร้อนนะครับถามว่ามันอร่อยหรือเปล่านะครับมันก็อร่อยนะครับอร่อยในแบบของเลนะครับแต่มันก็ไม่คล้ายกับตัววิงแซบเท่าไหร่นะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมถ้าเกิดให้คะแนนความอร่อยของเจ้าตัวเลรสวิงแซบอันนี้นะครับผมให้ไปทั้งหมด8 เต็ม 10เลยนะ ก็ถือว่าเป็นตัว มันฝรั่งทอดที่แบบกินแล้วก็อร่อยนะครับก็กินได้เรื่อยๆนะ ถ้าเกิดใครนะครับที่อยากลองดูนะครับก็ลองซื้อมาเทียบกันดูก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดได้ผลยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้นะครับผมมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลวิงแซบนะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะครับแล้วเจ้าตัวนี้หาซื้อได้ในเซเว่นทั่วไปเลยนะครับราคาอยู่ที่30 บาทนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าคลิปนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผม ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะถ้าเกิดมีสปอนเซอร์นะครับเอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปต่อไปนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายจ้า